สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดใน ช่วงแรกค่ะของมือวันที่สิบห้าค่ะเดือนสิงหาคมนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากหลวงตาวัดป่าแล้วก็แนวทางความฝันของเบิ่งแล้วรวยนะคะพี่น้องคะที่เบิ่งแล้วรวย อ่าบอกตั้งแต่เช้านี้เนาะว่าแอดฝันนะคะฝันเห็นอาจารย์เพิ่นมาบอกนะคะพี่น้องคะแล้วนะคะเดี๋ยวสิเว้าเท้าความหลัง อ่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังซะก่อนนะคะสำหรับแนวทางของหลวงตาวัดป่างวดที่ผ่านมาเนี่ย หลวงตาส่งเข้ามาแอดทางไลน์เนาะส่งเข้ามาแอดสามคู่สามหาง มีมีหกสองมีห้าสองแล้วก็อันตัวนึงเนี่ยน่าจะเป็นห้าสามนะคะหลวงตาเราเขียนเข้ามาทางไลน์เนาะสามคู่ งวดที่ผ่านมาเนี่ยมีหาสองกับเขาหาสองตรงๆงวดนี้หลวงตาเราก็ส่งมา สามหางคือ อ่าคือจังหวัดที่ผ่านมานะคะเป็นสูตรคำนวณเนาะหลังจากที่หลวงตาเราคำนวณแล้วแล้วเนาะเมื่อคืนนี้เราก็ฝัน เราก็มาฝัน ให้พ่อพี่น้องช่วยกันแปลนะคะว่าฝันของหลวงตาสิเป็นแบบใดเนาะแล้วก็เบิ่งแล้วรวยก็ มาฝันพร้อมเมื่อคืนนี้เบิ่งแล้วรวยก็ฝันช่วงประมาณตีสี่ตีห้านี่แหละค่ะพี่น้องคะหลังจากที่งวดที่ผ่านมาของเบิ่งแล้วรวยนี่ก็เขาเลขความฝันนี่ห้าศูนย์เนาะแล้วก็เขาเลขติดแปดห้าสองนะคะพี่น้องคะของเบิ่งแล้วรวย อ่าก็เขาเลขติดแปดห้าสองแล้วก็ความฝันห้าศูนย์นะคะของหลวงตาวัดป่าแล้วก็เขาห้าสองมื้อนี้หลวงตาเราก็มีแนวทางแยกบนแยกล่างมาให้นะคะพี่น้องคะส่วนเบิ่งแล้วรวยเนี่ย ก็ฝันได้เป็นตัวอยู่ดอกพี่น้องได้ตัวเดียวใช่ไหมพี่น้องมันบ่เป็นคู่ใช่ไหมพี่น้องได้มาตัวเดียว นะคะในความฝันอาจารย์เพิ่นมาบอกนะพี่น้องคะเอาเดี๋ยวสิมาเว้าความฝันสู่ฟังเลยเด้อพี่น้องเด้อ อ่าความฝันของเบิ่งแล้วรวยนะคะแอดฝันว่าจังซี่พี่น้องช่วงตีสี่ตีห้าเนาะฝันเห็นอาจารย์นี่ล่ะพี่น้องคะอ่าแอดการนับถือเพิ่นเป็นอาจารย์เพิ่นบ่ได้เป็นพระนะคะพี่น้องคะเพิ่นเป็นฆราวาสนะคะอ่าแอดนับถือเพิ่นแอดเอิ้นเพิ่นอาจารย์ เพิ่นมาสั่งความแอดแบบนี้ล่ะ อัน สองเด้อว่าซั่น อย่าลืมสองเด้อแล้วว่า เอาสองอีหยังเนาะบัดนี้ในความฝันเนาะแล้วว่าอย่าลืมสอง เอออย่าลืมสองระวังสิแม่พี่น้อง แอดก็เลย บ่รู้ว่าสองอีหยังซั่นดิไปพี่น้องคะแอดก็เลยสิตีใส่อายุเล่านะคะพี่น้องคะแอดแอดถามแอดถามหมู่แล้วนะคะ ที่เป็นลูกศิษย์นำกันเนี่ยแอดก็ถามเพิ่นเนาะว่าอาจารย์เพิ่นอายุเท่าใด แล้วน่าสิเกิดอยู่ในพศสองพันห้าร้อยสิบสามนั่นล่ะพี่น้องคะแต่ว่าแอดบ่ได้เขียนพศเล่าลงไปนะคะเขียนแต่อายุ เขียนแต่อายุเล่าลงไปนะคะพี่น้องอายุเล่าเนี่ย เพราะว่าแอดถามสองคนตอบบ่ตรงกัน ผู้แรกนี่แอดถามว่าอาจารย์เราอายุเท่าใดเพิ่นว่าหกสิบหกประมาณอ่าน่าสิหกสิบหกถึงหกสิบเจ็ดประมาณนั้นเนาะอีกคนนึงแอดถามเพิ่นเพิ่นบอกว่าอยู่ที่หกสิบห้า ถึงหกสิบหก หกสิบห้าย่างหกสิบหกสองคนนี่ตอบบ่ตรงกันแอดก็เลยเอาอายุสามช่วงนะคะมาฝากพ่อพี่น้องค่ะหกห้า หกหก หกเจ็ดนะคะนับตั้งแต่หกห้า หกหก หกเจ็ดไปเลยนะคะพี่น้องคะอ่าวันนี้อาจารย์แล้วว่าอย่าลืมสอง แอดก็เลยเอาสองใส่ สองใส่หลังอายุเล่านะคะแอดก็เลยเป็นอ่าแอดก็เลยเอาใส่เป็นหกห้าสอง หกหกสองแล้วก็หกเจ็ดสอง เออแอดเอาใส่จังซี่นะคะพี่น้องคะเราว่าอย่าลืมสอง ก็บ่รู้ว่าสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องบ่รู้ว่าสิมาหรือบ่มาบ่รู้คือกันแต่ว่าได้ยิน อาจารย์เรามาบอกจังซั่นนะคะพี่น้องคะในความฝันนี่อาจารย์เราก็บ่ทันได้เฒ่าดิพี่น้องอืมผมผมก็สีดำ แต่ว่าปัจจุบันนี้ผมอาจารย์เราสีขาว นะคะพี่น้องคะนี่แอแอก็ฝันประมาณนั้นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวแอดให้พี่น้องได้แคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะแต่ว่าพศเกิดเพิ่นเนี่ยน่าสิอยู่ระหว่างสองพันห้าร้อยสาม พศเกิดแอดบ่ได้เขียนลงแอดเขียนแต่อายุเพิ่น ซึ่งตั้งแต่ช่วงเวลาหกสิบห้าถึงหกสิบเจ็ด เพราะว่าสองคนเพิ่นตอบบ่คือกันเออแอดบ่ได้ถามอาจารย์โดยตรงแอดถามอ่าผู้ที่เป็นลูกศิษย์คือกันเนาะพี่น้อง บัดนี้นะคะแนวทางของอันหลวงตาวัดป่า สูตรนี้เป็นสูตรคำนวณเด้อค่ะพี่น้องเด้อหลวงตาแล้วก็แยกบนแยกล่างมาให้ นะคะพี่น้องคะแยกบนแยกล่างมาให้ อ่าแนวทางชุดบนตอนแรกเนี่ย ตอนแรกที่หลวงตาเราให้มาเนาะ บนหกสี่ นะคะพี่น้องคะบนหกสี่แล้วก็ล่างสองสี่สี่สอง บนหกสี่แล้วก็ล่างสองสี่สี่สอง อ่าเราให้มาตั้งแต่ต่องวดเนาะพี่น้องคะแล้วมื้อนี้นะคะ อ่าแอดก็เลยถามหลวงตาอีกเทื่อนึง ว่าหลวงตาเลขยังคือเก่าบ่ เราก็เลยว่า เราก็เลยว่าเพิ่มสองหกบนไปตัวนึงแน่ว่าซั่นพี่น้องก็เลยเป็นสามคู่คือเก่านั่นล่ะพี่น้องคะก็เลยเป็นสามคู่เนาะ เราฝันจังซี่ค่ะพี่น้องคะหลังจากที่เราคำนวณแล้วเราฝันว่าเราขี่รถกับอ่ารถปิกอัพรถกระบะสี่ประตู ขึ้นไปพุ่นปราสาทตาเมียนทมพุ่นน่ะพี่น้องคะแต่ปราสาทตาเมืองทมแม่นบ่พี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าเมืองทมเนาะปราสาทตาเมืองทมขึ้นขับไปขับไปขับไปแล้วก็กลับขึ้นมาจังซี่นะพ่อพี่น้องคะเออเราก็เลยแปลสุดนี้ให้เนาะพี่น้องก็บ่รู้ว่าจังใดล่ะพ่อพี่น้องคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่เราก็เข้าได้หาสองงวดนี้ก็บ่รู้คือกันนะคะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าเบิ่งด้วยกับฝันเข้างวดที่ผ่านมาแต่ว่างวดนี้ก็บ่รู้สิเป็นจังได พี่น้องถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อเอาบัดนี้ก็มาแคปหน้าจอนะคะสำหรับแนวทางของเบิ่งแล้วรวยและและการแนวทางของหลวงตาวัดป่า นะคะแรงนี้โค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องคะ เอาพี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะอ่าโค้งสุดท้ายแนวทางของเบิ่งแล้วรวยนะคะฝัน ช่วงตีสี่ มื้อเช้านี้นะคะพี่น้องคะ อ่าแอดก็เลยเอาอายุอาจารย์นี่แหละพี่น้องแอดก็บ่แน่ใจว่าเรา อ่าอายุเท่าใดกันแน่นะคะเพราะว่าถามอีกคนนึงว่าหกสิบห้าย่างหกสิบหกอีกคนนึงว่าหกสิบหกย่างหกสิบเจ็ดแต่ว่าแอนนาแอดคิดว่าเล่านาสิเกิดในพศสองพันห้าร้อยสามนะคะพี่น้องคะแอดก็เลยเอาอายุเล่าช่วงหกสิบห้าถึงหกสิบเจ็ดเลยนะคะแล้วในความฝันนี่เราบอกว่าอย่าลืมสองว่าซั่นเราบ่ได้บอกว่าเอาไปใส่หม่องใดหรืออีหยังใดแอดบ่บ่เข้าใจ คือกันนะคะในความฝันเราบอกว่าอย่าลืมสองเด้อว่าซั่นแอดก็เลยเอามาใส่อายุเรานี่แหละพี่น้องคะก็เลยเป็นหกห้าสอง หกหกสองกับหกเจ็ดสองตัวกันเก้าสองกับเจ็ดเก้า นะคะพี่น้องคะ มานี่นะคะของหลวงตาวัดป่า ของหลวงตาวัดป่านี่แรกๆเลยเราให้บนหกสี่ล่างสองสี่สี่สองให้ซ้ำนี่นะคะแต่ว่ามื้อนี้แอดโทรไปถามอีกเทื่อนึง นะคะเราก็เลยว่าเพิ่มเติมสองหกนี่น่าสิอยู่บนแล้วว่าจังสี่พ่อแม่พี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องแอดก็บ่รู้ว่าสิจังไดเนาะพี่น้องงวดที่ผ่านมามันเข้าแต่ว่างวดนี้งวด สิบหกนี่ก็บ่รู้ว่าจังไดนะคะพี่น้องคะแต่ว่าฝันได้จังซี่ก็เลยมาเว้าสู่กันฟังแบบนี้นะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางอ่าโค้งสุดท้ายมื้อนี้นะคะแนวทางของเบิ่งแล้วรวยและก็แนวทางของหลวงตาวัดป่าค่ะจังใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากหลวงตาวัดป่าค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ